สามสองหนึ่งสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ับ ผม OK Channel ครับ
จ้า วันนี้ได้อะไรมากินเด้อ
เดิบ ตำกุ้งกับมาม่าค่ะ
ตำมาม่า ตำมาม่ากุ้งสดกุ้งสุก
อ๋อตำ
โอ้ย
จ้า
ตำ
น้ำลายพุ่งเลย
ตำมาม่ากุ้งสดกุ้งสุกอะ
โอ้ย
เออเออเออโอเคโอเค
ลืม
แล้วก็ ผักของเราก็จะมีผักคอส
อ๋อ
คอสแล้วก็กะหล่ำ
มีอันนี้แก้ผดด้วยเอ้ยแก้แก้เผ็ดครับ
ก็มีพริกหวานจ้า หวาน แล้วก็มีผักสลัด ก็มีแรดิชแล้วก็มี
แตงกวา
กากหมูติดมันทุกคน
แตงกวานิดหน่อย
กากหมูติดมันจ้ะ มาจ้ะกินด้วยกันค่ะทุกคน
มาจ้ากินด้วยกันค่ะ
นะครับกินด้วยกันครับ
หาข้าวหาน้ำมากินด้วยกันเด้อ
วันนี้เสาร์อาทิตย์ผมมาถ่ายด้วยนะ
วันนี้ตำมาม่าตำมาม่ากุ้งสดกุ้งสุก
ตำมาม่ากุ้งสดกุ้งสุก
อื้อหือแซ่บว่ะ
อืม อืม
ได้แมงวันด้วยนะคะ
อืม
เคยช้อนส้อมอย่างเนี้ย เอา กุ้งเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะเปลือกมันอ่ะเดี๋ยวแมงวันตอมเดี๋ยวเราไปทิ้ง
เส้นมาม่า
ทิ้งทีหลัง มาม่าอยู่ข้างล่าง
อืม
เส้นมาม่ามันยาวทุกคน
สีหอครับ
เรียกว่าจะเอาขนมจีนอยากกินเส้นมาม่า เส้นมาม่าดีกว่าโอ้หัวแม่ขาด ยม อืม
อืม
แบบ
แซ่บมากเลยค่ะ
อืม อืม ไข่นกกระทาทอด แก้เผ็ดโอเคนะ เผื่อแม่เผ็ดแม่จะได้กินด้วย อร่อยไหมโอเค
อืม อร่อยครับ
แซ่บ
กุ้งสดครับ
วันนี้ได้กุ้งตัวไม่ใหญ่ทุกคน โลนึง ตัวใหญ่ไม่มี เอาทีละคน
ย่างใส่มาม่าแล้ว
ทีละคน
อืม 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 อร่อยมากค่ะ
อืมกุ้งสุกก็อร่อยกุ้งดิบก็อร่อย อืม
บีบลูก บีบมาแม่ บีบไม่ขาด
อืม
แคบหมูกรอบเพื่อนโจ แรดิช
กุ้งสดค่ะ
อร่อยไหมเด้อปรุงสด
อร่อย หนึบหนึบอร่อยมากเลย
เด้งๆนะ
เด้ง
กรุบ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 
เป็นมาม่าก็อร่อย
นึกอยากกินเส้นมาม่าเราเส้นมาม่า
เข้ากันดีค่ะ
อืม แล้วพอกินตำเส้นมาม่าไหม เนาะ
ไม่เคย
อร่อยนะ อร่อยมาก
อร่อย เข้ากันมากเลยค่ะ
อืม เข้ากัน เจ๊สั่งน้องไม้ซื้อขนมจีนมาแล้วแต่ว่า ถ้าโอเค วิ่งไปซื้อ มาม่าร้านค้ามานึกอยากกิน
เข้ากันกับกุ้งมาก
อืม
ตำ อร่อย
อร่อยมากเลย
โอเคบอกอยากกิน กุ้งมะนาวอีกแล้ว เดี๋ยว ไปดูก่อนจะจัดวันไหน
แซ่บค่ะ
อร่อยมาก
เข้ากันมากเลยค่ะเส้นมาม่ากับกุ้ง ตำ
เผ็ดๆเนี่ยแหละครับอร่อย
พริกหวานค่ะ แซ่บค่ะ เส้นมาม่า
เนื้อมาม่าอร่อย
เข้ากันกับกุ้ง เส้นมาม่า
เด็ดตรงนี้
อืม
มา กันครับ อืม
ห่อผักเลย เอาลองกุ้งเด็ดกุ้ง กุ้งสดเลย
กุ้งสดอร่อยมากหนึบหนึบ หนึบ
มันดีดใส่ตานะ เด็ดเลย
อืม
กินเผ็ดกินน้ำยิ่งเผ็ด
อืม
อร่อยไหมแม่ อร่อยไหมพี่เลิฟ
อร่อยมากค่ะอร่อย
มาก
อร่อยมากเลยค่ะ กุ้งสด
ไม่คาวนะ
ไม่คาว
ลืมกระดาษทิชชู่ทุกวัน
แคบหมูกรอบมาก
อืม อร่อยเลยนะ
ซดน้ำตาม
ก็ใช่
แคบหมู
อืมซื้อหมดตก ตกเต็มเลยแล้ว <laughs>
มานะคะ กุ้งสดอร่อย
น้องกุ้งสุกด้วยกุ้งสุกก็อร่อย
อร่อยทั้งสอง
เข้ากันกับมาม่ามากเลยค่ะ อืม
อืมจังหวะก็กรอบกรอบ
ชอบกิน
แคบหมูกรอบมาก กัดไปดังโป๊กโป๊ก
ลูกจอ มันเป็น เป็นกากหมูติดมัน อืม
กรอบมากเลยครับ
กุ้งโลนึงอ่ะ เยอะ
เยอะมากเลย
เยอะมาก
อันนี้ใครแกะกุ้ง
โอเคแกะ
ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
แบบนี้ อิ่มมากแม่
ครับหมูอร่อยมาก กรอบ
ซื้อจากรถลุง
มัน
แล้วกับข้าววิ่งมาขายถึงบ้าน
อร่อยเส้น
เอาช้อนส้อมช้อนช้อนช้อน เหลือกุ้งเหลือกุ้งสดทุกคน เดี๋ยวยังไม่ทันถึงเที่ยงเที่ยงหรอกเดี๋ยวโอเคก็ซดกุ้งสดหมด
มาม่าอร่อยมาก
อืมอร่อยแล้ววันหลังตำให้กินอีก
เข้ากับกุ้งดี
กินเลยกุ้ง อิ่มละ กินน้ำน่ะ อืม อิ่มแป้เลย ท้องจะแตกเลย กินขนมก็เผ็ดแล้วทุกคน
แคบหมูอยู่ นะ
กินเลยแล้วเอา
แคบหมูติดมัน
อืมลองเอา จิ้มไหม พริกก็ได้พริกเนาะ ปาดพริกให้หมดเลย ขนมจิ้มพริก <coughs> พริกขนมจิ้มพริกอ่ะ อ่ะจะไปแล้วนะอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
ไป
แคบหมูอร่อยมากเลย
อืมจมูกอร่อย
อืม เข้ากับตำมาม่ากุ้งสด กุ้งสดกุ้ง
กุ้งสดกุ้งดิบ
กุ้งเด็ด
กุ้งสดกุ้งสดกุ้งสุก อืมแม่เนี่ยก็พูดผิดตัวตลอดเลย
อืม
อ่ะ อิ่มแล้วจ้าไปแล้วจ้าทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
อิ่มแล้วจ้า สำหรับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า
ดีจ้า
เปิดพอ